สวัสดีครับพี่น้องครับผมสวัสดีครับ สวัสดีน้องสู้ผู้สุขคนครับผมสวัสดี พี่น้องทุกคนนะครับผมวันนี้ มาพบกับช่องเกษม ดอนโกยนะครับผม นี่ให้ชมบรรยากาศกระท่อมนะครับผม มี FC บางท่านนะครับผม ท่านขอมานะครับผมก็เลย มาจัดให้นะครับผม อันนี้เป็นบรรยากาศอยู่สวนยางนะครับผม ก็อันนี้เป็น มะนาวแป้นนะครับผมที่มันเกิดขึ้นเอง มันขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับผมพอดี ขึ้นเองแต่เรารักษามันไว้นะครับมันก็เลยขึ้น ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสับปะรด แต่ผมก็กองไว้นี่แหละผมว่าจะแยกปลูกอยู่ยังไม่ได้ปลูกเลย อันนี้คือ ยางที่กรีดนะครับผม แต่วันนี้ จะมาให้ดูนะครับผม ครับผม อันนี้แค่ มีดเดียวนะครับผมก็เกิดจะเต็ม แม้ว่าแต่บางต้นนะครับผมไม่ทุกต้นนะครับผม อย่างเจ้าต้นนี้ก็ไม่ค่อยจะออกเท่าไหร่ เมื่อคืนลมแรงครับเมื่อวานนะครับผมเมื่อวาน ลมแรงมากครับ ตัวนี้ก็ออกนิดเดียวครับ ก็ยังหยดอยู่แล้วครับผมแต่ว่าดูบรรยากาศครับพี่น้อง ทางนู้นเหมือนฝนจะตก แต่เราก็ต้องไม่ชะล่าใจนะครับผมผมว่าจะ สักพักหนึ่งผมจะหยอดน้ำกรดอยู่ครับผม ตัวนี้ผมจะเปิดแค่สองหน้าหน้าบนกับหน้าล่างนะครับผม ก็ได้ประมาณเกือบครึ่งถ้วย ก็วันนี้ก็ กิโลก็ไม่ใช่ต้นไม้ ต้นใหญ่นะครับผมหักลงมานะครับผม นี่น้ำยางก็ยังหยดอยู่นะครับ แต่ผมกลัวว่าฝนมันจะตกผมก็เลยต้อง รีบหยอดแล้วครับผม อันนี้คือบรรยากาศอยู่สวนยางนะครับผม อันนี้ที่ผมปลูกนี่เป็น1600นะครับผม ไม่ใช่251นะครับ แต่251ที่เขาพูดกัน ที่เขาพูดให้ฟังนะครับผมเขาว่า น้ำยางจะให้น้ำยางดีกว่าตัวนี้แต่ระยะเวลากรีดระยะเวลามันอาจจะสั้นกว่าตัวนี้นะครับผม เดี๋ยว เก็บฟืนไปก่อครับผม นี่เห็นไหมครับ 23 24นะครับผมราวนี่แหละผมก็ไม่แน่ใจ อันนี้ก็จะเป็นข่าใหญ่นะครับ ที่ปลูกไว้เป็นต้นข่านะครับผมพี่น้องสูง ก็สูงประมาณ เกือบต้น มันอยู่ในที่นั้นด้วยประมาณ ดูครับผมต้นหนึ่งก็ประมาณ น่าจะ สูงได้ประมาณ 1.60 เมตรได้นะครับผม1.50 เมตร 1.60 เมตรนะครับผม ความสูงของ เนื่องจากมันอยู่ที่ แย่งแดดกันด้วยนะครับผมมันทำให้ต้นมันสูงขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือบรรยากาศอยู่สวนยางนะครับผม แล้ว ก็ว่า ประมาณอาทิตย์เดี๋ยวผมก็จะพา น้องๆเขามาช่วยตัด หญ้านะครับผมที่เขียวเขียวนี่ครับผม ให้มันสะอาด มันสะอาดหูสะอาดตาขึ้นแล้วก็ป้องกัน สัตว์ เลื้อยคลานนะครับผมพวกงูตะขาบพวกนี้ครับผม ก็ทำให้เรามองเห็นได้ชัดแต่เราก็ไม่ได้ไปฆ่าเขานะครับผม เห็นไหมครับผมนี่คือกระท่อม ส่วนนั้นผมก็จะมี ในที่ของผมทำเป็นมีห้องน้ำอยู่นะครับผมแต่ห้องน้ำกับแบบอินดี้นะครับผม <laughs> ฝาปิดแล้วก็ใช้แบบว่า แบบ บ้านๆนะครับผม ก็จะมีต้นส้มต้นส้มต้นกระท้อนที่ผม นั่นไว้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตอนนี้ที่เห็นนั้นก็คือครึมๆเหมือนฝนจะตก อันนี้คือบรรยากาศอยู่สวนยาง ทางภาคอีสานนะครับผมก็อาจจะ ต่างจากภาคอื่นๆนะครับผม แล้วก็ที่ผมยืนอยู่นี้ก็เป็น ตรงนั้นก็จะเป็นจุดที่สูงที่สุด ของเขาลูกนี้นะครับผม จะเดินดูก่อนว่ายางออกดีไหมวันนี้ครับ ก็จะแกะวันนี้ด้วยนะครับผม กิ่งไม้ที่โดนพายุเมื่อวานนะครับผม ร่วงระเนระนาดนะครับ โอ้มี สวนนู้นน่าจะหักหลายต้นอยู่ครับผมโอ้โห เจอพายุครับผม พี่น้องครับ นี่ครับ ต้นที่หักลงมานะครับ พี่น้องเห็นปะ เกิดจากพายุที่ ผม ว่ามันหักโอ้ หลายแห้งครับเนี่ย หักอยู่ประมาณ 4-5 ต้นนะครับเป็น สวนข้างๆผมนี่แหละ โอ้ ลงแบบยังหนักเลยนะครับพี่น้อง โอ้ระเนระนาดเลยครับผม โอ้ พายุเมื่อวานนั่น อยู่แถวอำเภอขุนหาญไฟดับเกือบหมดนะครับผม อันนี้ผม มา โอ้ สุดยอดครับ บ่ฮู้ว่าต้นหยังครับ บ่ฮู้ เห็นว่าครับพี่น้องเสี่ยงหลายเวลากรีดยางมันก็ ภัยทางธรรมชาติมันก็สิมี เรื่องพายุถ้าฝนตกหลายหรือลมแห้งก็ บ่ค่อยกรีดปานใดครับผม ต้นนี้ครับที่ตกลงมาเนี่ย จังๆเลยครับผม โอเคนะครับผม นี่เก็บต้นไม้แล้วครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมอันนี้ผม เก็บฟืนเพื่อจะไปก่อต้มมาม่าต้มกาแฟนะครับผม ไม่ได้เอาข้าวสารเอาอะไรมาหุงนะครับส่วนมากผมจะซื้อมาม่ามาต้ม ห่อสองห่อก็อยู่ได้นะครับผม โอเคครับผม ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบาย